สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาชมนะครับชุด อ่าสองคูณสองนะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับกลางสิบสองนิ้วตัวจัดเต็มนะดอกเบสตัวนี้นะครับพันวัตต์นะครับสิบห้านิ้วพันวัตต์นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ
ดีดีเป็นที่ต้องการของตลาด งักทางงัก คือว่าสวยก็ยังไม่ลูกนะ <laughs> จากครับจ้า เหลือใจแทนหาแฟนก็บ่มี มาเสียก็เรายังนุ่มสำนีคนนักอยู่ใส ก็ใจเต็มที่ นาว่าปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเรือคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด คุณบ่ลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จากเหนือลบเรือเรือใจอาแฟนบ่ได้เลยเดียวใจร้อนแรง เหมือนบุญบันดาลในพบผ่านสาวเท่าอายุเก้าสี่สิบ
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็พามาดูอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดนะครับสิบห้านิ้วสองคูณสองอันนี้ทำตามสั่งลูกค้านะครับถ้าทำใจพ่อค้าก็จะประมาณชุดนี้นะครับแต่ลูกค้านะครับบอกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเขานะครับเบสสิบแปดกลางสิบห้านะครับลูกค้าก็สั่งนะครับเป็นเบสสิบห้านะครับกลางสิบสองนะครับแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับชุดนี้นะครับนี่ครับไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลออเดอร์หกนะครับ ดอกสตอมพันวัตต์นะครับโครง แม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบเลยนะครับหนึ่งก้อนนะครับแต่เป็นโครงปั๊มไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นดอกเบสโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ตู้กลางแหลมสตอมสิบสองนิ้วนะครับสามร้อยวัตต์แหลมจรวดใหญ่นะครับตู้ก็จะสีระเบิดนะครับเดี๋ยวดูงานสีนะครับนี่ตู้เบสของเรา นี่นะครับโรงงานสตอมซาวซิสเต็มทำเองเลยนะครับตู้เบสตัวนี้นะครับออเดอร์หกนะครับสิบห้านิ้วนี่นะครับพามาดูด้านหลังนะครับแล้วก็พามาดู cab นะครับ ตัวนี้จะเป็น cab สตอมซาวซิสเต็ม by ร้านจุ๊บอินเตอร์เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเป็น Speakon นะครับจะให้ไปสองสีนะครับน้ำเงินกับแดงนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้เลยแล้วก็ใช้ power ตัวเดียวลูกค้าต้องการโจทย์ลูกค้าก็คือไม่อยากเล่น power เยอะนะครับอยากเล่นเครื่องปรุงน้อยๆอ่าดอกเบสเล็กๆแต่ว่าเสียงแน่นนะครับตัวนี้แน่นจริงครับต้องฟังในคลิปถ้าถ้าฟังไม่ออกก็ขอประทานอภัยนะเพราะว่าในคลิปเราอาจจะไม่จัดเต็มเท่าไหร่นะครับก็ mix sound เบส หก เอ็กซ์ นะครับร้องเพลงด้วยนะครับอะไรด้วยเอฟเฟกต์บลูทูธ ยู เอส บี พร้อมเลยนะครับแล้วก็ไมลอยไมโครเทคนะครับให้ไปเรียบร้อยนะครับไมลอยไมโครเทคอีกหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ เอ็น ที เอส แปดหนึ่งศูนย์ วี แล้วก็ cross สองทางนะครับแล้วก็ power Microtech เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์นะครับสี่ channel นะครับ channel ละสี่ร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับถ้าสี่โอห์มก็อยู่ประมาณแปดร้อยวัตต์นะครับสี่โอห์ม อ่าแปดโอห์มสี่ร้อยวัตต์สี่โอห์มแปดร้อยวัตต์โอ้ยงงนะครับประมาณสี่ร้อยถึงแปดร้อยวัตต์ต่อข้างนะครับไมโครเทคตัวนี้แล้วก็ rack ไม้นะครับ นี่เราจะทำให้เรียบร้อยแบบนี้เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับก็ต่อถอดสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับถอดสายลำโพงอย่างเดียวนะครับ เราจะให้ไปสีแดงสี่เส้นนะครับสีน้ำเงินสี่เส้นนะครับเราก็จะสลับ channel กันเลยนะครับล่างบนล่างบนนะครับแบบนี้นะครับ channel หนึ่งนะครับเป็นเบสไอ้เป็นกลาง ข้างซ้ายนะครับ เบสซ้ายนะครับ กลางขวาเบสขวานะครับ ประมาณนี้สี่ channel เราก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ข้างในจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับ สายลำโพงชุดนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับห้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท พี่ก็จะได้ไปครบชุดแบบนี้นะครับ พร้อมเปิด แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้ สิบแปด นะครับ กลาง สิบห้า ชุดนี้นะครับ เครื่องเสียงชุดนี้นะครับ คือเครื่องปรุงชุดเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นเบสสิบแปด กลาง สิบห้า จบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ที่อัพไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าอ่าผมรีวิวชุดนี้ไปก่อน เพราะว่าลูกค้าจัดจัดเซตนี้ แต่ว่า อ่าจริง ๆ แล้วตู้มันคือชุดนี้นะครับ แต่ว่าเราจะรีวิวให้ดูว่า สิบแปด ก็ขับได้นะครับสำหรับเครื่องปรุงชุดนี้นะครับ เครื่องปรุงชุดนี้นะครับ ถ้าใครเอาแต่เครื่องปรุงมี power อ่ามีตู้อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ก็ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ชุดเครื่องปรุงนี้นะครับ ถ้าเป็น สิบแปด นิ้วก็สองคูณสองสบายเลย แต่ถ้าเป็น สิบห้า นะครับสี่คูณสี่ก็ยังได้ channel ละสองนะครับ กลางสองเบสสองกลางสองเบสสองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจากอ่า ลูกค้าจากอะไรกระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาครจะมารับเองตอนแรกจะให้ไปส่งวันดีไว้ไม่ว่างครับตอนนี้งานเยอะมากนะครับ ก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ใครสนใจเครื่องเสียงนะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่เราจะพยายามจะรีวิวให้ดูนะครับ ใครสนใจก็สั่งก่อนล่วงหน้านะครับ บางทีบางชุดลูกค้ามาบอกเอาชุดนี้ดูชุดนี้มาไม่มีก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ มันทำไม่ทันนะครับ ก็ใครอยากได้แบบไหนก็ต้องโทรเข้ามาสั่งซื้อนะครับสองสามวันก็ได้ของนะ เพราะว่าเรามีทีมงานมีทีมช่างมีเครื่องมือพร้อมที่จะรับจัดทำนะนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สินค้า power cross mix อี คิว นะครับ สต็อกรอลูกค้าดอกลำโพงนะครับ ร้านเราก็อยู่นะครับ ถนนมาลัยแมนนะครับ ขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์เบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวพามาดูนะครับ ถนนร้านเรานะครับ อ่าจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงวังตะกูนะครับ ถ้ามาจากนักอ่ากำแพงแสนนะฮะสุพรรณบุรีอู่ทองนะฮะ จะจะอยู่ก่อนถึงราชภัฏหนึ่งไฟแดงนะครับ แต่ถ้าใครมาทางกรุงเทพนะครับ ตัดเพชรเกษมนะครับ เข้าถนนมาลัยแมนนะครับ เลยสองไฟแดงนะครับ อย่ายูเทิร์นนะครับ ส่วนใหญ่พี่ๆจะมายูเทิร์นกันตรงสิบล้อนะครับ พอเลยราชภัฏมายูเทิร์นแล้วก็บอกว่าอยู่หน้าราชภัฏแล้ว มันยังไม่ถึงร้านผมนะฮะต้องเลยไปนะครับ เพราะอันนั้นมันร้านเก่านะครับ ร้านใหม่ต้องเดินเลยสองไฟแดงนะครับสำหรับชุดนี้ก็ สำหรับชุดนี้ก็สองคูณสองเบสสิบห้าแบบจัดเต็มนะครับ ก็จบอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไมค์ลอยพร้อมอะไรพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองสวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองอันนี้ก็เสียงไมค์นะฮะทดสอบนะไมค์นะฮะตัวนี้ไมโครเทคนะครับ สามสามสามนะครับตัวนี้ร้อยเมตรนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ เช็คหนึ่งสองนะเราสัญญาณได้หนึ่งร้อยเมตรสบายๆนะฮะสำหรับไมโครเทคตัวนี้นะฮะก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ใครสนใจ สิบห้า นิ้วนะครับก็จบ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจ สิบแปด นิ้วครบชุดก็จบเพียง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า สี่หมื่นห้าพัน พอไม่ต้อง ห้าร้อย แล้วก็ ชุด rack เครื่องปรุงนะฮะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ใครอยากได้เครื่องปรุงชุดใหม่นะไปร้องคาราโอเกะไมค์ลอยเสียงดีๆ เอฟเฟกต์ดีๆนะฮะก็แนะนำชุดนี้เลย สองหมื่นสองพันห้าร้อย หรือใครจะสนใจชิ้นไหนแยกก็โทรมานะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับกับคลิปนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรารอลูกค้ามารับกันถึงหน้าร้านนะครับ ส่วนวันนี้ให้ฟังเพลงนะครับลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวฟังเบสนะครับ ออเดอร์หกเบสนุ่มแน่นลึกลอยนะครับ
เรียนเชิญพี่น้องค่ะผู้อยากมวนอยากซื้อค่ะเอามาโยมาหยอด พอดซอยกันในรอบนี้จ้า เดือนลำฟ้าผู้บ่าวน่ะเลยมาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น ต้องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น ใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวงลงเมืองงามดามไอ้ทับไปช้ำดวงแดงอายนั้นไปที่แค่สาวไม่เกิดมาเดินพวงอกหักแล้วหัวใจอกหักกันอยู่น้ำตาสาวนาเรินรวงไอ้ไม่ห่วงสาวขันลำปาวไอ้ไม่ห่วงสาวขันลำปาว โยอีแม่โย พี่ตาสาวลำปาวพี่ลง
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาลูกค้ายอมให้อัดคลิปนะครับ ถ้าลูกค้ายอมไม่อัดคลิปเดี๋ยวจะอัดคลิปลูกค้ากันนะครับ ส่วนวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ